กอล์ฟรายการโยโกฮาม่าทราย LPGA คลาสสิกที่สหรัฐอเมริกาในวันสุดท้าย โปรเมเอรียาจุฑานุกาลนะครับที่ออกรอบในตำแหน่งผู้นำแม้จะทำผลงานได้ไม่ดีนักจากการตี 4 เบอร์ดี้ 4 โบกี้ทำอีเวนพาร์สกอร์รวม 14 อันเดอร์เท่าเดิม แต่ยังดีพอนะครับที่จะเฉือนเอาชนะอันดับ 2 ร่วมอย่างเอมี่หยางจากเกาหลีใต้ และ 2 โปรเจ้าถิ่นอย่างสเตซี่ลูอิสและมอร์แกนเฟสเซลไปเพียงแค่สโตรกเดียวเท่านั้นทำให้เธอกลายเป็นคนไทยคนแรกนะครับที่คว้าแชมป์กอล์ฟ LPGA ทัวร์ได้สำเร็จ รับเงินรางวัลจากการแข่งขันนะครับเกือบ 7 ล้านบาท นอกจากนี้ยังทำให้อันดับโลกขยับจากที่ 32 ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่ 21 ของโลกอีกด้วยนะครับ
จริงวันนี้รู้สึกยากมากรู้สึกว่าเป็นวันที่แบบ มันยากไปหมดเพราะว่าตื่นเต้นแล้วกดดันมากยิ่งหลุมสุดท้ายยิ่งกดดันมากแต่ว่าก็โชคดีที่ผ่านมาได้ค่ะแล้วก็โชคดีที่แคดดี้คอยช่วยแล้วก็คอยเหมือนแบบเตือนตลอดเวลาว่าเราต้องทำอะไร ก็ดีใจที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจแล้วก็โดยเฉพาะคุณแม่แล้วก็พี่ที่เชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็มาอยู่ข้างๆเราตลอดเวลา
จากนั้น